โอ้โหนี่คุณพิมพ์กินอะไรเนี่ย
ไม่ต้องกินมาก
น่ากินจังเลยอ่ะ อ่ะโอเค
อร่อยนะ
เอาคุณพิมพ์เป็นอะไรอ่ะ โอ้สงสัยติดคอแน่เลยอ่ะ คุณพิมพ์ไอออกมาแรงๆ ออกไหม โอ้โหยืนขึ้นเลยถ้าอย่างนี้นะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปการปฐมพยาบาลผู้มีสิ่งแปลกปลอมติดหลอดลมนะคะเมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นไหมคะว่าขั้นแรกที่เราต้องทำก็คือในขณะที่ผู้ป่วยนั้นยังมีสติอยู่เราให้เขาไอแรงๆก่อนนะคะถ้าเกิดว่าเศษอาหารนั้นหรือว่าสิ่งแปลกปลอมนั้นยังไม่หลุดออกมาเราก็ทำการช่วยเหลือโดยใช้วิธีการ Heimlich Maneuver อย่างที่พยาบาลทำเมื่อสักครู่นี้ โดยขั้นแรกนะคะเราให้คนป่วยนะคะกางขาออกพอประมาณสอดขาอีกข้างนึงนะคะเข้าไประหว่างกลางเพื่อที่จะประคองตัวนะคะให้ไม่ล้มนะคะแล้วก็ท่าต่อไปเราสอดแขนทั้งสองข้างเข้ามาอยู่ในช่วงระหว่างแขนทั้งสองข้างแล้วก็เอวของคนไข้แล้วตัวเรานะคะก็กำมืออีกข้างนึงเอาไว้อีกข้างนึงนะคะก็ทำท่าแบบนี้วางมือไปที่กึ่งกลางระหว่างสะดือแล้วก็ลิ้นปี่โน้มตัวคนไข้ไปข้างหน้าหลังจากนั้นก็กระทุ้งแรงๆประมาณ 4-5 ครั้งเพื่อให้เศษอาหารหรือสิ่งแปลกปลอมนั้นหลุดออกมานะคะ เห็นไหมล่ะคะว่าแค่นี้เราก็สามารถช่วยผู้ที่มีสิ่งแปลกปลอมติดหลอดลมได้แล้วนะคะหากอาการไม่ดีขึ้นต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ